พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้เลยจริงๆนะครับเรื่องพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณ คุณหนูนาใช่ไหม คุณหนูนา คุณกัญจนา ศิลปะอาชานะครับลูกสาว ท่านนายกบรรหารศิลปะอาชาพี่ชายคุณวราวุฒิรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นโต้โผใหญ่ ในการนำพลายสุรินทร์ ซึ่งมีอายุ สามสิบปีนะครับ จากบ้านไปยี่สิบสองปีได้กลับมาถึงผืนแผ่นดินไทย คือพลายสุรินทร์เนี่ยเป็นทูตเป็นทูตสันถวไมตรีนะครับ เราส่งทูตไปเมื่อยี่สิบสองปีที่แล้วไปให้ประเทศศรีลังกา เพื่อประเทศศรีลังกาก็นำไปเพื่อที่จะ ไปแห่พระบรมสารีริกธาตุ เรื่องมา ปรากฏว่าหลังจาก พิธีแรกเสร็จเรียบร้อย ทางศรีลังกาทางรัฐบาลศรีลังกาก็ยกให้วัดวัดหนึ่ง ไปดูแล วัดก็ดูแลแล้วก็ รับงานกับ รับงานในการแห่ และศรีลังกาไม่ใช่เหมือนไทยนะครับจะมีประดับประดาด้วยหลอดไฟ อะไรโอ้เยอะแยะมากมาย นะครับหนักด้วยมีแบตเตอรี่ด้วยอะไรด้วย ถือว่า พลายศักดิ์สุรินทร์ทำงานหนักมากๆตอนยังหนุ่มๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่การที่ใช้งานหนักมากปีหนึ่งรับงานไม่หวัดไม่ไหวจริง มีงานทีก็เป็นห้าวันเจ็ดวันครับต้องเดินแม่งอย่างนั้นนะ แล้วจนทำให้ร่างกายทรุดโทรมมาก ก็มีคนแจ้งข่าว มาที่ รัฐมนตรีนะครับคุณวราวุฒิวรวุฒิวราวุฒิวราวุฒิก็เลยประสาน ไปโดยให้ คุณกัญจนาเนี่ยพี่สาวเป็นแม่งานใหญ่ท่านเป็นที่ปรึกษากระทรวงด้วยนะ คุณกัญจนาก็ ไป ดิวกับทูตทูตที่ศรีลังกา แล้วคุณกัญจนาก็เดินทางไปด้วยตัวเอง แล้วก็ไปเจอสภาพซึ่ง ขาก็งอ เป็นฝีใหญ่มาก แล้วก็แบบ คือสภาพแบบน่าเป็นห่วงมากๆจากนั้นก็เลย ทำยังไงให้ พลายศักดิ์สุรินทร์นั้นได้กลับ กลับบ้าน งานนี้ ก็ขั้นตอนมันยุ่งยากเยอะแยะมากเพราะจะทำไง ให้รัฐบาลศรีลังกา ยกพายสุรินทร์ให้กับเรา แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลก็เกี่ยวกับเจ้าอาวาสวัดซึ่งเป็นเจ้าของ ก็ผมว่าเป็นการเจรจาต่อรองที่สุดยอดมากนะครับระหว่างคุณกัญจนากับทูตที่ศรีลังกาปรากฏว่าท่านเจ้าวาด ให้นะครับไม่ได้คืนนะให้กลับมารักษา จนหายดี ก็คือจริงๆก็ให้เลยแหละ แต่หายดีเมื่อไหร่ กลัวคืน ทำนองนี้ แต่ก็เป็นการเป็นการพูดไปอย่างนั้นนะผมก็ว่าเจ้าว่าท่านคงไม่เอาคืนแล้วล่ะ เพราะว่าการค่าใช้จ่าย หมดไปทั้งหมดสิบเจ็ดล้านบาท นะครับเครื่องบินเนี่ย ที่ไปบรรทุก พายศักดิ์สุรินทร์เนี่ย ขนาดใหญ่ขนาดนี้มีหกลำในโลกนะ อันนี้เป็นเครื่องบินของรัสเซียที่เขาไว้บรรทุกรถถังอ่ะ นึกออกปะ ก็บรรทุกมาแล้วต้องทำกง ต้องทำโอ้โหมันขั้นตอนมันเยอะมากต้องประสานงานต้องคุยนู่นคุยนี่ โอ้โหกว่าจะได้กลับมานะครับ แล้วตอนนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับพลเอกประยุทธ์นะ ที่อนุมัติเงินสิบเจ็ดล้านนี่ให้เป็นเงินพิเศษเงินด่วนอะไรทำนองนี้ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตท่าน ใช่ไหม ให้เครดิตทูตให้เครดิตเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องส่งควานช้างไปอยู่ที่นั่น หลายเดือนนะ ทำความคุ้นเคยกับศักดิ์สุรินทร์นะครับก็คือค่าใช้จ่ายก็คงจะมีนะมันคงมีค่าใช้จ่ายอะไรมีใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรเราก็รู้ละสุดท้ายก็มาถึง แผ่นดินไทยนะครับก็ขึ้นเครื่อง เดินทางจากศรีลังกา ไปขึ้นเครื่อง ที่คอลัมโบ นะครับแล้วก็เครื่องก็บินตรงมาที่เชียงใหม่เชียงใหม่ก็ลงจากเชียงใหม่ก็เดินทางไปที่ลำปาง นะครับตอนนี้พายสุรินทร์ก็ก็อยู่ในบริเวณ ก็ โดนกักตัวอยู่เขาเรียกว่า <coughs> กักเพื่อตรวจโรค แล้วพอหลังจากนี้ไปครบหนึ่งเดือน ก็จะเปิด ให้คน ไปดู ไปชม พายสุรินทร์ รับรองว่าศูนย์ช้างเนี่ยที่ลำปางเนี่ยแตกแน่เลย คนจะต้องเข้าไปให้กำลังใจให้อะไรเยอะแยะมากมาย นั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับเพราะว่าเอาเรื่องดีๆมาพูด บ้างนะครับนักการเมืองทำสิ่งดีๆก็เยอะนะครับงานนี้ก็เป็นผลงานของวราวุธนะครับและเป็นผลงานของคุณกัญจนาที่คุณกัญจนาศิลปาชานะเธอเป็นคนที่เสียสละจริงนะ จริงๆเธอควรจะเป็นหัวหน้าพรรคนะ เธอก็ให้น้องเธอควรจะเป็นรัฐมนตรีนะเธอก็ให้น้อง นะเธอก็เป็นพี่ใหญ่ซึ่งเป็นพี่ผู้เสียสละ จริงๆนะครับก็ขอชื่นชม ก็มาทำผลงานแค่นี้ผมว่าก็ดีดีแล้วครับดีกว่าเป็นรัฐมนตรีให้คนเขาด่าทำเป็นชิ้นๆดีกว่านะครับเพราะว่าคุณกัญจนาก็พร้อมเงินก็มีเยอะแยะมากมายเป็นร้อยล้านพันล้าน นะก็ทำประโยชน์ทำอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่ จริงๆแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองด้วย ผมเห็นภาพตอนที่คุณกัญจนาอยู่ อยู่ที่คอลัม คอคอ คอลัมโบนะก็อยู่ อยู่ห่างจากสนามบินนะ แล้วก็เครื่องบินที่บรรทุกพายสุรินทร์เนี่ย บิน ข้ามหัวเธอไปนะ <coughs> แล้วเธอก็มองนะแล้วแบบน้ำตาเธอก็แบบ แบบซึมอ่ะ แบบแล้วก็เธอยกมือไหว้เงี้ย คือภาพเหมือนกับว่าเฮ้ย มึงได้กลับแผ่นดินไทยแล้วทำนองนี้มันเป็นการที่ทำงาน นานๆนะผมว่าหลายเดือนผมเผลอๆเป็นปีแล้วด้วยซ้ำก็ถือประสบความสำเร็จตอนนี้ก็ไม่เป็นไรก็มาตายที่ ประเทศไทยนี่แหละครับจะอยู่อีกสักกี่ปีก็ช่างมันอย่างน้อยก็ไม่ต้องทำงานละ ก็ถือว่าปลดเกษียณละ แล้วรัฐมนตรีวราวุธก็ประกาศนะว่าถ้าสมัยเขาเป็น รัฐมนตรีจะไม่มีการส่งช้างไปที่ไหนอีกตอนนี้ก็ต้องก็อยากให้รัฐมนตรีคนใหม่นะก็ทำตามนโยบายนี่ครับ ไม่ต้องส่งช้างไปที่ไหนอีก ไม่ต้องส่งครับหมูหมากาไก่ ดิงเลิงอะไรไม่ต้องไปส่งแม่งหรอกครับเพราะเราไม่รู้อะว่ามันจะเลี้ยงดีไหมและส่งไปแล้ว มันเป็นทูตสันทวไมตรีนะเว้ยพายศักดิ์สุรินทร์นะเว้ย ทูตสันทวไมตรีนะเว้ยแม่งเอาไปไปไปใช้งานโอ้ มันไม่ใช่เลยนะ มันเลอะเทอะเปื้อนไปหมด <laughs> จริงๆ ก็ขอให้รัฐมนตรี คน ต่อไปนี่แหละครับก็ไม่ใช่วราวุธหรอก หรือจะเป็นวราวุธก็ไม่รู้นะถ้าบิ๊กป้อมเป็นนายก <laughs> ก็ใช้นโยบายนี้ละกัน นะ ก็ขอต้อนรับพายศักดิ์สุรินทร์ นะครับกลับประเทศไทยถ้าผมมีโอกาสผมก็จะไป หาที่ลำปางเคยไปบ่อยปางช้างเนี่ยอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ก็ นำมาเสนอ นะครับ มีอะไรดีๆก็ชมกันบ้างมีอะไรไม่ดีก็ติกันบ้าง นะครับแต่ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้งสิ้น มาซื้อกระถางผมหน่อยครับกระถางแคนตัสครับ ท่านดูนะครับไอ้นี่เป็นถ้วยกาแฟธรรมดานะ ไอ้ที่แปะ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 เนี่ยคือ ไอ้ที่เปิดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ มาแปะแล้วก็เอาด้ายลงใช้กาวยาง ติด คิดดูใช้เวลาสามชั่วโมงนะใบ ขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับสามใบ สี่ร้อยเก้าสิบบาท โคตรถูกเลยนะซื้อหน่อยค่าส่งฟรีด้วย แล้วสำหรับ ท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะ ลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเกตศิลปาจารย์แห่งชาติท่านเป็นผู้ซึ่ง บรรจงสร้างรุ่นนี้สุดฝีมือในวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ มีหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วมีหน้าตักเก้านิ้วมีหน้าตักสิบสองนิ้วก็สั่งจองกันมาได้รายละเอียดก็มาคุยกับผมครับใน Facebook Inbox เข้ามาครับดรกิตพลเด่นสายแอดไลน์เข้ามาเบอร์ไลน์ก็จะขึ้นเบอร์ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของผม นะครับมาคุยกันได้แล้วมีเหรียญด้วยครับเหรียญ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมค่าส่ง แล้วถ้าจะสนับสนุนผมนะครับเพื่อไปสู้คดีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกันใครที่เข้ามาดูช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน